ฟรีตรวจสอบระบบเบรกหน้า ฟรีเปลี่ยนลูกยางปั๊มดิสเบรกหน้าตัวบน ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกใหม่ วันนี้ผมเอฟอีจันแคมป์พาลูกเพจมาบุกหลังบ้านยามาฮ่ากันครับ กับเรื่องที่ลูกเพจที่ใช้รถ Yamaha Fazzio Yamaha Grand Filano Hybrid และ Yamaha Finn รุ่น UBS ต้องฟัง ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ ทางยามาฮ่าเขาตรวจสอบพบว่ารถทั้ง 3 รุ่นที่ผมได้บอกไป มีโอกาสที่น้ำและความชื้นจะเข้าไปถึงลูกยางปั๊มดิสเบรกหน้าครับ และหากปล่อยไว้นานไม่ดูแล เวลาใช้เบรกหน้าอาจจะรู้สึกว่าเบรกแข็งๆทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ลูกเพจฟังแบบนี้แล้วอาจจะเริ่มเป็นกังวลใช่ไหมครับ หมดความกังวลไปได้เลยครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมมาพร้อมกับข่าวดี เพราะทางยามาฮ่าเขารีบออกมาดูแลลูกค้าทันที วันนี้จะพาลูกเพจไปเจาะลึกขั้นตอนการป้องกันทั้งหมดจากทางยามาฮ่าและที่สำคัญเป็นบริการฟรี ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ แล้ววันนี้เรามีผู้ชำนาญการด้านเทคนิคฝ่ายบริการของทางยามาฮ่ามาให้คำแนะนำและอธิบายขั้นตอนต่างๆครับ เมื่อลูกเพจนำรถเข้าไปรับบริการที่ศูนย์บริการ ทีมช่างจะเริ่มต้นในการดูแลรถให้กับเราอย่างไรบ้าง
เบื้องต้นเราก็จะทำการตรวจสอบระบบเบรกว่าระบบเบรกของลูกค้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานให้เหมาะสมกับหน้าฝนหรือเปล่า
อ๋อ ที่เหมาะสมต้องเป็นยังไงฮะ
ก็ระบบเบรกต้องทำงานได้ตามปกติ
คือตอนนี้ถ้ามันมีความชื้นหรือว่ามีน้ำเข้าไปมันจะอาจจะรู้สึกตึงๆ
ตึงๆนะครับ
แข็งๆ
ทำให้รู้สึกเวลาเราเบรกรถจะไม่มั่นใจนะครับรู้สึกแข็ง
ครับ คือจริงๆมันยังเบรกอยู่นะลูกเพจมันยังเบรกได้เพียงแต่ว่าเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันตึงๆนะคือเราใช้รถทุกวันเราต้องรู้อาการรถเราอยู่แล้วถูกไหมฮะ
เบรกอยู่ครับ ครับ ใช่ครับครับ
รีบเข้ามานะฮะ
ใช่ครับผมก็เราจะทำการตรวจสอบนะครับแล้วก็จะถอดตัวลูกยางนะครับที่อยู่ตรงด้านในนะครับ
ครับ ครับ
หุ้มออกมาตรวจสอบแล้วก็ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดพบการผิดปกติเราก็จะเปลี่ยนตัวชิ้นส่วนให้ใหม่นะครับแต่ในเบื้องต้นนะครับเราก็ต้องทำการเปลี่ยนตัวลูกยางหุ้มชุดแม่ปั๊มดิสเบรกให้ใหม่นะครับผม
ครับ คือยังไงเข้ามาเนี่ยลูกยางหุ้มเนี่ยเปลี่ยนแน่นอนอยู่แล้ว
เปลี่ยนแน่นอน 100% ครับครับผม
ครับผมอ๋อลูกเพจไม่ต้องกลัวนะว่าเฮ้ยเสียเวลาเข้ามาเดี๋ยวสุดท้ายไม่เปลี่ยนอะไรมันเสียเวลาเข้ามาเนี่ยเขาเปลี่ยนชิ้นส่วนใหม่ให้อยู่แล้วคือตัวลูกยาง
ครับผม ใช่ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นเรามาจัดการตรงนี้ขอดูไอ้ตัวลูกยางหน่อยได้ไหม
ตัวลูกยางนะครับ
โอ้โห
จะเป็นซองเล็กๆอย่างนี้นะครับ
นี่ไฮโซมาอย่างนี้เลยอะลูกเพจดูดิฮะคือเขาไม่ได้ไปหยิบลูกยางเป็นลูกมานะเป็น part อย่างนี้มาเลยนะฮะ
อ๋อไม่ครับ ใช่ครับผม
นี่เห็นแล้วรู้สึกดีอุ่นใจแทนคนใช้ยามาฮ่าเลยฮะ
ครับลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยนะครับผม
ครับผมนะ แล้ววิธีการเชิญครับพี่
วิธีการนะครับตัวลูกยางตัวนี้จะอยู่ด้านในนะครับเราสามารถมองเห็นนะครับเป็นลูกยางสีดำๆนะครับช่างก็จะถอดตัวมือเบรกออกมาทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนลูกยางให้ใหม่หลังจากเปลี่ยนลูกยางเสร็จเราก็จะทำการเปลี่ยนน้ำมันเบรกให้ใหม่ทุกคัน
ครับผม ผมเห็นแล้ว พี่ปูแอบถามนิดนึง
ครับ
ถ้าจะต้องเปลี่ยนลูกยางเปลี่ยนน้ำมันเบรกเองโดยเสียเงินเนี่ยประมาณเท่าไหร่
300-500 บาทนะครับประมาณนี้
ครับไม่ต้องเสียนะ
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เข้ามาเปลี่ยนเลย มีอะไรอยากฝากถึงลูกเพจอีจันนะครับหรือว่าคนที่ดูคลิปอีจันอยู่เนี่ย
ครับผม
แล้วใช้รถ Yamaha Fazzio Yamaha Grand Filano Hybrid Yamaha Finn UBS
ครับ ฝากถึงลูกค้านะครับให้นำรถเข้ามาตรวจสอบได้นะครับที่ศูนย์บริการนะครับแล้วก็เราจะได้รักษาประสิทธิภาพการทำงานของตัวระบบเบรกนะครับเพื่อความมั่นใจในการขับขี่และความปลอดภัยนะครับในช่วงหน้าฝนครับผม
ผมจะสรุปง่ายๆให้ลูกเพจที่นำรถเข้ามาใช้สิทธิ์ได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ 1. ฟรีตรวจสอบระบบเบรกหน้า 2. ฟรีเปลี่ยนลูกยางปั๊มดิสเบรกหน้าตัวบน และ 3. ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกใหม่ครับ อย่าลืมนัดหมายศูนย์บริการยามาฮ่าใกล้บ้านคุณนำรถเข้าไปใช้บริการนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ทางยามาฮ่าเขาดูแลให้ฟรีครับ